กลับมาต่อกันเลยกับคลิปสองนะฮะจาก Q แอนด์ เอ ครั้งที่แล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้คำถามถือว่าเยอะมากๆนะครับคำถามจากคุณธนพัฒน์นะครับถามว่าข้อมือ หก นิ้วควรใส่หน้าปัดเท่าไหร่ดีนะครับคือสำหรับผมเองเลยนะฮะผมเป็นคนข้อมือเล็กนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยนาฬิกาเกือบจะทุกเรือนเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บนโลกใบนี้ผมใส่แล้วมันจะดูเถอะทะดูใหญ่ไปหมดเลย ซึ่งก็จะมีหลายๆคนเนี่ยมาคอมเมนต์หรือว่ามาบอกว่าเออมันดูใหญ่เกินไปนะอย่างฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาข้อมือใหญ่นะฮะเวลาเขามาคอมเมนต์หรือว่ามาดูผมใส่นาฬิกาที่แบบ สี่สิบเอ็ด มิล สี่สิบสอง มิลเนี่ยฝรั่งทุกคนก็จะบอกเลยว่า it's too big on your wrist อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมเอาตรงๆนะผมก็เข้าใจนะว่าเขาจะมองว่ามันใหญ่เกินไป แต่ผมก็จะมีความรู้สึกประมาณว่าอืมแต่มันชอบอ่ะคือผมใส่แล้วแบบ happy อ่ะมันกางมันก็ดูกางดี มันก็ดูล้นๆดูแบบเออทะมัดทะแมงดีใส่แล้วมันมีความสุขนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับผมเองอ่ะผมก็เลยไม่ได้มองว่า case size จะมีผลอะไร นอกจากบางเรือนที่มันใหญ่เกินไปจนแบบใส่แล้วมันไม่ happy จริงๆอย่างเช่นดีเซลอย่างเงี้ยห้าสิบมิลนะฮะพอใส่ปั๊บก็แบบไม่ค่อยมีความสุขละนะครับดูใหญ่เกินไปแล้วก็ทะมัดทะแมงเกินเบอร์ไปอันเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะข้อมือ หก นิ้วเนี่ยผมว่าใส่ได้หลายเรือนมากๆเอาจริงๆนะแทบจะทุกเรือนเลยบนโลกใบนี้ก็ว่าได้นะฮะยกเว้นพวก ห้าสิบ นิ้ว up ก็ถือว่าเป็นข้อมือที่ผมว่าใส่ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะสี่สิบสอง มิล สี่สิบห้า มิลเนี่ยใส่ได้เต็มที่นะครับแต่อาจจะต้องมีข้อสังเกตนิดนึงนะฮะก็คือนาฬิกาเดรสอาจจะต้องเลือกที่มันบางหน่อยแค่นั้นเองนะครับขนาดหน้าปัดเนี่ยจะ สี่สิบ มิล สามสิบ กว่ามิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยแต่ให้เลือกบางๆเข้าไว้เพราะว่านาฬิกาเดรสส่วนมากเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยมันจะใส่กับพวกสูทหรือว่าใส่กับพวกเสื้อเชิ้ตใช่ไหมครับซึ่งนาฬิกาเนี่ยมันอาจจะต้องมีการสไลด์เข้าสไลด์ออกจากปลายแขนเสื้อเราได้นะดังนั้นถ้าเกิดนาฬิกาเดรสของเราอ่ะมันหนาเกินไปมันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะแล้วก็ดูแบบทะมัดทะแมงดูเก้ๆกังๆไปหน่อยนะครับให้หาแบบบางๆมาใส่น่าจะดีประมาณแบบไม่เกินสิบมิลอะไรแบบนี้น่าจะโอเคนะครับคุณภูวิทย์ถามว่าอยากทราบนาฬิกาสำหรับเริ่มต้นทำงานครั้งแรกของพี่คือเรือนไหนนะครับนาฬิกาเรือนแรกที่แบบเรียกได้ว่าอยากใส่เพื่อเอามาแบบไปทำงานให้มันดูดีอะไรแบบนี้นะฮะคือ Panerai แพมศูนย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ซื้อในช่วงแบบเพิ่งทำงานใหม่ๆเลยอะคือก่อนหน้าจะมาทำงานเนี่ยผมก็แบบใส่แต่ G-Shock อะนะครับอะไรที่แบบมันลุยๆแบบราคาถูกๆอะไรแบบนี้แต่ตอนที่มาทำงานเนี่ยเนื่องจากงานครั้งแรกๆของผมเนี่ยผมก็ทำงานสายสื่อแล้วก็ต้องมีไปพบปะคนนั้นคนนี้อยู่บ่อยๆนะฮะผมก็เลยเลือกแพมศูนย์ที่หน้าตามันดูเรียบร้อยดู clean clean สายสีดำหน้าสีดำอะไรแบบนี้มันก็ดูทั้งทางการแล้วก็ดู Sport ไปในตัวด้วยนะครับก็เป็นเรือนหนึ่งเลยที่ผมชอบมากนะฮะแล้วก็ขายไปนานละในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสก็อาจจะลองซื้อกลับมารีวิวให้ดูกันเหมือนกับตัวแพมหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับจากคุณ ทู พี บอกว่าอยากให้รีวิวห้องเก็บนาฬิกาครับคือต้องบอกเลยผมอะไม่มีห้องเก็บนาฬิกานะครับคือผมอะจะซื้อแค่ถาดนาฬิกานะฮะแล้วก็เป็นถาดที่แบบเก็บได้ ยี่สิบสี่ เรือนนะครับแล้วก็ในตู้ที่บ้านเนี่ยก็จะเก็บได้อีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เรือนก็เป็นตู้ลิ้นชักเกะทั่วไปอะนะครับซึ่งตัวนาฬิกาเนี่ยผมก็จะหย่อนไปในถาดพวกนี้นะครับส่วนกล่องเนี่ยผมก็จะเก็บไว้ในกล่องใหญ่ๆกล่องกระดาษใหญ่ๆรวมๆกันอะไม่ได้มีเป็นห้องหรือว่าลักษณะการเก็บที่มันเรียบร้อยอะไรเท่าไหร่นะครับก็คือเก็บแบบบ้านๆเลยอะนะครับก็อาจจะไม่ได้มีอะไรให้ดูเท่าไหร่นะครับก็เป็นรูปแบบการเก็บธรรมดาเลยคำถามต่อไปจากคุณ พี พี ดับเบิลยู ดี นะครับอยากให้ผมแนะนำนาฬิกาสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเล่นนาฬิกาในแนวคิดของผมนะครับคือใครที่เคยดู Q แอนด์ เอ คลิปแรกของผมเนี่ยก็จะพอรู้แนวคิดของผมอยู่แล้วนะฮะว่า เวลาอยากได้นาฬิกาเนี่ยถ้าเอาเป็นผมเองเลยนะฮะผมจะเลือกรุ่นที่ผมชอบที่สุดก่อนโดยที่ผมไม่ได้สนใจราคาเลยอันนี้เล่าให้ฟังเลยนะฮะว่าในวันที่ผมกำลังตามหานาฬิกาที่ผมอยากได้ก่อนนะผมอะก็เอาหนังสือแคตตาล็อกนาฬิกาสมัยก่อนอะที่เป็นนิตยสารต่างๆนานานะฮะมาเปิดดูเลยเปิดไล่ดูนะครับ สี่ห้า เล่มนะฮะแล้วก็ไล่ดูหน้าที่เป็นโฆษณาไล่ดูแบบนาฬิกาที่แบบเราอยากได้จริงๆอะและตอนนั้นเนี่ยผมก็ชอบนาฬิกาที่มันหน้าตาสไตล์เรียบง่ายดูมินิมอลมีตัวเลขน้อยๆนะฮะซึ่งผมก็เปิดไปเปิดมาปั๊บแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าหนึ่งหน้านั้นอ่ะมันเป็นหน้าของ Panerai นะฮะซึ่งมันเป็นตัวเคสแบบ rose gold ด้วยนะครับแล้วก็มีหน้าตาที่แบบเรียบร้อยนะคือตามสไตล์ Panerai อ่ะตัวอักษรเขาจะใหญ่ๆแล้วก็น้อยๆใช่ไหมฮะหน้าตาดู clean ตอนนั้นไม่รู้จัก Panerai เลยไม่รู้เลยว่ามันคือยี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็ไม่รู้เลยว่านาฬิกาเนี่ยราคามันเท่าไหร่กันคือเราแบบเล่น G-Shock มาเราก็พอจะรู้ว่านาฬิกา สองถึงสามพัน บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานส่วนรุ่น limited ของ G-Shock เนี่ยหมื่นสองหมื่นเนี่ยถือว่าแพงละนะครับแล้วพอมาเจอ Panerai เนี่ยตอนนั้นก็แอบคิดในใจว่ามันก็คงแบบหลักหมื่นละมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยผมเลือกรุ่นละว่าอยากได้รุ่นนี้นะฮะพอไป search ราคาดูปั๊บเนี่ยแทบหงายหลังนะครับเพราะว่ารุ่นนั้นเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทวัสดุเป็น rose gold แท้ๆแต่สุดท้ายแล้วผมชอบไปแล้วอ่ะผมก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยผมน่าจะชอบทางนี้น่าจะชอบทาง Panerai นะฮะผมก็ค่อยๆลดสเกลลงมานะครับ หกเจ็ดแสนซื้อไม่ไหวก็ลองมาดูซิมีรุ่นที่มันถูกลงไหมนะฮะก็ค่อยๆไล่ระดับลงมานะครับมาเจอหนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนั้นก็แสนเจ็ดแสนแปดซื้อไม่ไหวนะครับลดลงมาอีกเรื่อยๆนะฮะจนมาเจอแพมศูนย์ที่เรียกว่าเป็นแพมที่แบบถูกที่สุดแล้วกันของ Panerai ในยุคนั้นนะครับก็ตั้งเป้าหมายนะฮะเก็บเงินมาเรื่อยๆแล้วก็ซื้อแพมศูนย์มาใช้จนได้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเริ่มต้นจากความชอบที่แบบเราชอบจริงๆอ่ะแล้วก็เราก็ค่อยๆเก็บเงินเพื่อซื้อมาใช้งานอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นวิธีของผมนะครับที่อยากจะแนะนำแล้วกันว่าคนที่อยากจะซื้อนาฬิกานะฮะให้ลองหานาฬิกาสไตล์ที่แบบเราชอบจริงๆก่อนอ่ะโดยที่ยังไม่ต้องสนใจราคาหรือว่าสนใจเสียงภายนอกเลยนะว่ายี่ห้อนี้มันจะดีมีคนแนะนำมาอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปสนเลยนะฮะเอาที่ตัวเองชอบจริงๆก่อนนะครับแล้วก็ดูราคาว่าเฮ้ยมันไหวไหมถ้าเกิดมันไม่ไหวนะอ่ะก็ลองไล่สเกลลงมาหารุ่นที่มันชอบลองลงมาก่อนแล้วก็ดูราคาว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ลงมาเรื่อยๆนะครับจนเจอรุ่นที่ชอบในราคาที่ใช่อะไรแบบนี้สุดท้ายมันก็จะได้นาฬิกาที่เราชอบจริงๆนะครับซึ่งการซื้อนาฬิกาที่เราชอบจริงๆเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถใส่ได้ยาวๆคือถ้าเกิดเราไปซื้อนาฬิกาที่คนอื่นชอบอ่ะเราอาจจะเห่อแค่บางช่วงนะฮะแต่ในวันที่แบบเราใส่ไปเรื่อยๆนะแล้วเราก็ไม่ได้เจอคนคนนั้นน่ะที่มันมาคอยเชียร์เราแล้วอ่ะเราก็อาจจะชอบมันน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสุขซะทีเดียวกับการใส่เรือนนั้นนะครับยังไงก็อาจเป็นคำแนะนำจากผมประมาณนี้ละกันนะครับอีกคำถามหนึ่งจากคุณ Life Cyclist นะฮะถามมาว่าพี่ใส่นาฬิกานอนไหมถ้าใส่อยากรู้ว่ารุ่นไหนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเคยใส่นอนอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ Apple Watch นะครับเพราะว่า Apple Watch เนี่ยมันสามารถวัดระดับการเต้นหัวใจหรือว่าวัดระดับ tracking การนอนอะไรของเราได้เนี่ยถ้าเราลงแอปด้วยนะครับก็ใส่แค่แบบช่วงเดียวอะไม่ได้นานมากแต่ว่า การใส่ Apple Watch นอนเนี่ยมันมีข้อตลกอย่างหนึ่งก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรานอนนะมันจะเป็นช่วงที่เป็นการชาร์จพลังให้ Apple Watch เพราะว่า Apple Watch เนี่ยแบตเนี่ยมันอยู่ได้แค่วันต่อวันนะฮะซึ่งการชาร์จตอนนอนเนี่ยตื่นมาเราก็จะใช้งานได้ทันทีใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราใส่ Apple Watch นอนเนี่ยตอนเราตื่นมานะมันแบตหมดอะนะครับสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเราใส่ตอนนอนแต่ตอนกลางวันที่เราอยากจะใส่เนี่ยเราต้องกลับมาชาร์จมันแทนนะครับก็เป็นอะไรที่แบบตลกตลกดีเหมือนกันนะฮะสุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้ใส่ตอนนอนละดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือบอกได้เลยว่าไม่ได้ใส่อะไรละนะครับนอนแบบข้อมือโล่งๆดีกว่าอีกคำถามหนึ่งจากคุณ เอ็น ที เค หนึ่งเก้าแปดห้า ถามมาว่าดูหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ไหมครับถ้าดูเป็นติ่ง Marvel หรือ ดี ซี ก็ตอบได้เลยว่าดูทั้งสองค่ายเลยแต่หลักๆเลยเนี่ยที่ชอบหรือว่าที่อินมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นทาง Marvel นะฮะคือ Avenger ทุกภาค Endgame หนัง Marvel ฮีโร่ต่างๆเนี่ยเอาจริงๆก็ดูครบทุกเรื่องเลยนะครับบางเรื่องนี่ดูหลายรอบด้วยนะฮะหรืออย่าง ดี ซี เนี่ยพวก Batman Superman The Dark Knight ต่างๆนานาหรือว่า Joker อะไรอย่างเงี้ยก็ดูหมดเลยนะฮะเอาจริงผมก็สายการ์ตูนประมาณนึงอะนะครับ Marvel ดี ซี นี่ดูได้สบายอยู่แล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าดูทั้งคู่แล้วก็ชอบทั้งคู่เลยมากกว่านะครับคำถามหนึ่งจากคุณ เจ เอ็น New นะฮะถามว่านาฬิกาสไตล์หรือทรงแบบไหนที่ผมชอบมากที่สุดก็ถ้าเกิดให้ผมชอบจริงๆเนี่ยผมก็จะชอบทางแบบที่มันเป็นดำน้ำ diver นะฮะหน้าตาประมาณ Rolex Submariner อะไรแบบนี้ก็จะชอบมากนะฮะแต่ต้องออกตัวก่อนเลยนะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะซื้อ Rolex เรือนแรกนะไม่เคยชอบนาฬิกาหน้าตานี้เลยนะฮะคือแบบ ไม่ชอบถึงขนาดที่ว่ายี้เลยอะ่ะเหมือนปณิธานกับตัวเองไว้ช่วงหนึ่งเลยว่าฉันจะไม่ซื้อนาฬิกาหน้าตาแบบนี้เด็ดขาดนะครับแต่สุดท้ายแล้วปั๊บเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ที่ผมเคยเล่าไปว่าไปเจอนาฬิกาเรือนหนึ่งอ่ะก็คือ Rolex Green Hand ในฮ่องกงนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แบบเปลี่ยนความคิดเลยอ่ะจู่ๆมันก็แบบเข้ามาเปลี่ยนความคิดเราไปได้เลยดื้อๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ชอบนาฬิกาหน้าตาแบบนี้มาโดยตลอดเลยนะครับอีกคำถามหนึ่งนะฮะนาฬิกาเรือนไหนมีคุณค่าทางใจมากที่สุดนะครับส่วนมากจะเป็นนาฬิกาอะไรก็ตามที่ผมไม่ได้ซื้อเองแล้วก็มีคนซื้อให้ดังนั้นเนี่ยเรือนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะก็จะมี Hermes เรือนหนึ่งซึ่งเรือนนั้นน่ะแฟนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับแน่นอนว่าอะไรที่เราไม่ได้ซื้อเองแล้วแบบมีคนให้เป็นของขวัญน่ะเราก็จะให้คุณค่ามันสูงอยู่แล้วนะฮะและอย่างล่าสุด Grand Seiko Blue Everest เนี่ยแฟนก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอีกเรือนหนึ่งนะครับอันนั้นก็รักมากห่วงมากนะฮะก็จะเป็นนาฬิกาประมาณนี้แหละส่วนเรือนที่เราซื้อมาเองอ่ะสุดท้ายแล้วแบบสักวันหนึ่งเราอาจจะขายมันก็ได้นะครับคือบางทีมันไม่ได้มี story อะไรมากขนาดนั้นนะครับส่วนคุณกันเกมถามมาว่าเรือนที่แพงที่สุดที่สะสมคืออะไรนะครับก็แน่นอนแหละว่าเป็น AP นะฮะเพราะอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามของมันแหละล้วนๆเลยคือ AP เนี่ยผมไม่ได้สนใจสเปคไม่ได้สนใจเรื่องกลไกภายในเลยนะฮะแค่หน้าตาของมันแค่สายการเล่นแสงทุกอย่างมันเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วอะที่ผมจะไปหลงรักมันแล้วก็ชื่นชอบมากๆนะครับเวลาแบบผมใส่บนข้อมือนะแล้วก็ขยับเล่นแสงแล้วก็นั่งมองมันแบบเนี้ยคือแบบนั่งมองได้ทั้งวันเลยไม่มีเบื่อเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ชอบที่สุดแล้วก็แพงที่สุดด้วยนะครับที่เคยซื้อเลยแล้วก็คำถามสุดท้ายเนี่ยจากคุณ I Hate Celebrity นะฮะถามมาว่าพี่มีของเล่นอย่างอื่นนอกจากนาฬิกาที่สะสมอีกไหมครับมีอะไรบ้างนะฮะเอาจริงๆที่พูดได้ว่าสะสมเลยนอกจากนาฬิกานะฮะก็จะมีเป็นรองเท้าอะนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยชอบรองเท้ามากนะฮะซื้อทุกเดือนนะฮะเดือนหนึ่งแบบ สามสี่ คู่นะก็ใส่ไม่ทันเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เข้าวงการนาฬิกาเนี่ยก็รองเท้าลดลงไปเยอะเลยแทบไม่ซื้อละนะครับในอนาคตอาจจะมีรีวิวรองเท้ามาให้ดูกันบ้างนะครับก็สำหรับคำถามทั้งหมดของรอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ส่งคำถามมาแล้วก็ผมไม่ได้ตอบเนี่ยยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะตอบไม่หมดทุกคำถามจริงๆนะครับซึ่งบางคำถามเนี่ยอาจจะมีเป็นคลิปพิเศษแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งเลยอะไรแบบนี้นะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนใครที่อยากจะติดตามผมใน Instagram นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ตรงกลางนี้นะครับไปกดติดตามกันดูได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมติดตามแล้วก็มากด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ